สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับสิพา มาเบิ่งปลาซัคเกอร์เนาะครับ ตัวใหญ่ๆเนาะครับ ส่ำฝ่ามือบ่าวอีสานไกลถิ่นเลยเนาะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะครับ พอดีบ่าวอีสานตกได้เนาะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด บ่รู้ว่าปลาชนิดนี้กินได้บ่น้อนะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ ถ้าปลาซัคเกอร์กินได้ บ่าวอีสานได้มาสองตัวมื้อเช้าเนาะครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับปลาชนิดนี้เนาะครับ สิปล่อยหรือสิกินดี คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ บ่าวอีสานก็บ่ฮู้ว่ากินได้หรือบ่ได้เนาะครับ แต่ว่าตัวใหญ่แฮงเนาะครับ ส่ำฝ่ามือบ่าวอีสานไกลถิ่นเลย ถ้าท่านไหนฮู้นะครับ หรือมีเมนูเด็ดเนาะครับ เกี่ยวกับปลาชนิดนี้เนาะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ หรือถ้ากินบ่ได้นะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานก็สิไปปล่อยคืนเนาะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็ขอขอบคุณทุก sub ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นเนาะครับ บ่าวอีสานไกลถิ่นก็บ่เคยเห็นปลาซัคเกอร์ใหญ่ขนาดนี้เนาะครับ ใหญ่ส่ำฝ่ามือบ่าวอีสานไกลถิ่นเลย ที่ประมาณโตละหนึ่งกิโลเนาะครับ หนึ่ง โตละหนึ่งกิโลได้อยู่เนาะครับ ส่ำฝ่ามือบ่าวอีสานไกลถิ่นเลยเนาะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว น้ำหนัก น้ำหนักได้เลยครับหนึ่งกิโล จั่งใดก็บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับปลาสองตัวนี้ดี สิเอาไปปล่อยหรือเอาไปกินเนาะครับ สุดท้ายแล้วนะครับบ่าวอีสานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นเด้อครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวอีสานไกลถิ่นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ฝากรอติดตามคลิปหน้า ให้บ่าวอีสานไกลถิ่นเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ